ได้สมมาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยว่าอีน้อยว่าเขา
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาฮักครับทุกคนทุกคนเด้อนะครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษนะครับ คนหลายคือเก่าครับพี่น้องอาญะ
ลอยลอยน้อยไว้ บ่คือตัวลาไอจังว่าไอจังสอนงานใหญ่เจ้าพี่อ่อนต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 อนเขา เรียนไรจ้า
แม่จินสู้ๆแม่จิน
นางลานางลา
อันนี้เป็นชุดดำนะครับ เป็นชุดยังสีดำหมดอ่ะ โอ้สีน้ำเงิน
ที่ไม่ได้มาเอาวงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจบจะมีหักจะมีต น้อยโอตานคนที่เสิร์ฟพายพัง ที่จันตลอดเว โอ้ยนาทีเสิร์ฟอีกแล้วที่ทันสมัยที่นาทีบ่ต้องหวยมันไปนะ ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาดกันซาตัวอีกทางนี้นะเดินอีกกันเน่ ที่จันไม่ละเมอใจเอาแสงจันทร์มาที่เธอ เย้ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือจากผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้อแม่เด้อ ขอเสียงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจ้า อาดเต็มสนามอายะคือเก่าเนาะแม่เนาะ อาดโถ แต่สิล่ะ ลาสิบ่ได้ซื้อหอมซื้อกระเทียมบัดนี้
โอ้โอ้เป็นอย่าง
เพิ่นเอามาฝากหลายโพด
นี่แหละเพิ่นมามาฮอดย่างซุ่มน้อยอีหลีบัดนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ
หอมกระเทียมหลายดีครับพี่น้อง นะครับ
แต่ถ้าสิให้มันดีกว่านี้เด้อแม่เด้อแบ่งเท่าๆยืนมาให้หมอลำจักสองสามแบ่งก็ดีเด้อค่ะ
เป็นหยัง เดี๋ยวไปขายหอมจักมือก่อน
นั่นล่ะหอมกระเทียม
จ้า
ถือไปทาบักหลายเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
โอ้ พ่อสาบาทก็เอาพ่อว่าแต่ให้หนูเนาะ
เนียน
จ้า
โอ้กระเทียมมื้อเช้าจะเอา
มืออื่นมามาอยู่ มืออื่นอยู่บ้านลาแม่ รถแห่สิบสองล้อไปเด้อค่ะงานฟรีบ่เก็บบัตรดอกค่ะ เข้าไปแล้วจะสิอ้อมสังกะสีเก็บสันดอก
เอา
ขอบคุณค่ะ
มันรูปคักรูปแน่แต่มันรูปข่อยสีออกเบิดแล้วบ่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ แม่จ๋าเดี๋ยวแบ่งให้แม่แม่คนอื่นจับด้วยนะจ๊ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ต้นหอม
ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ จ้าแม่ ขอเสียงคนสิอยู่สอดแจงน้ำสาวหน่อยนะจ้า จ้าพ่อ โอ้ยบานนี้หนูสิฟังผู้ใดเนาะบานนี้
สั้นแล้วพี่น้องหลายๆขันมาทางนี้
ผู้หนึ่งก็เว่าทางหนึ่งผู้หนึ่งก็เว่าทางหนึ่งอุ๋งอิงใส่กันอยู่ ฟังได้แต่อุ๋งอิงเนี่ยละแม่ ขอบคุณค่ะป้าดอีพ่อ
โอ้ยผู้ลังคนขันมาทางศรีสะเกษมันเปลี่ยนชุดใหม่หลดจังวะเนาะ
จ้า โอ้ยเพิ่นได้เสื้อแบรนด์อุ๋งอิงพร้อม
ใส่ล่ะ
คันอยากได้อีกกระทักไปในเพจเด้อพ่อเด้อ
เหตุใดล่ะ
แจกเสื้อฟรีแต่ว่าไล่เส้นสามร้อยค่ะ
เสียฟรีไล่เส้นสามร้อย
สี่ร้อยค่ะ จ้าแม่ หลากำลังสิย่างไปเด้ออันโจ๊กผู้ละลอยเด้อผู้ใดยืนอยู่ด้านหน้าเวที
เออไปนางสักก้อนดอกกันวางสนะ
เอาวันนี้เราแตกไปเบิดว่าหยอกซื่อๆกะมาก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะม่วนๆกันต่อกันแล้วกันจ้า ขอเสียงคนบ่ถือหักได้แล้ว แม่นบ่ถือหักหรือบ่หักเขาคะแม่คะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะ คือใจสิขาด ขาดคัก ได้แค่หักแต่ว่าได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผูกไฟสารแดนผูกแขนบุญพลา เก็บมันด้วยความเจ็บกินหันด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากชาติหนึ่ง ขอบคุณเลบีนะคะ ห่วยมารอแท้ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ พอกันสามปีกติใจอ่อนตอนผู้ไออาวรณ์หำฮ้อนบ่สวง หักหักได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ไฟสารแดนผู้แขนบุญพลา เก็บมันด้วยความเจ็บกินหันด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากชาติหนึ่ง มันมาเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
อุ้ยสวรรค์เนาะพี่น้อง
หากันพอ
ถือเงินเทสาบลาบเอาให้
ทุกศาสตร์แต่ก็ขาดสวยกันทุกคน
สุดยอดเลยครับ
ผู้ไฟสารแดนผู้แขนบุญพลา เก็บมันด้วยความเจ็บกินหันด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากชาติหนึ่ง ขอบคุณที่พ่อแม่ด้านหน้าเวทีด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณหอมสวยๆด้วยนะจ๊ะ ฝากหอมได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าหอมนักร้องนะแม่นะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมีความสุขหลายๆ แม่เด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อ คือใจสิขาดหักหัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่ได้ถือว่าอุตส่าห์หาหอดีแม่ฮักน้องอูนะคะ สวัสดีแม่หน่อยนะคะ แม่ศิลปินมายืนเบิ่งความสงบดอก อันยาฟ้าเบียดแม่หนูมาเด้อค่ะแล้วเป็นเบาหวานอยู่
โอ้ยจะมันมาขายหน้าขายตาแม่กับของข้างนอก
บ่หลายอย่างแล้วเป็นลมก็เลยบอกไว้ซื่อสวัสดีพี่
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วไกลๆก่อน
ได้ล่ะ เราสิเบิ่งไกลคักแท้
เอา เลยเปรี้ยว พี่เปรี้ยวไหทองคำนะคะ อาร์ต ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ คิดฮอดคือกันเอื้อย ตามหาบักหลาอายุสิบแปดปีทางนี้มีบ่เนาะ เอามีจีรีจ้ะ บางซ่องก็สิบ่มีดอก มีแต่ไว้กลางคน ขอบคุณค่ะ ไปอาจารย์ไป ขอบคุณค่ะ โอ้ยผู้เบา ให้มาอยู่หาบาท ลาคำแพงเอ้ยเบิ่งแยงได้บ่ล่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกแรงกำลังใจครับ
พ่อเอ้ยมีวาสนาที่สุดยิ่งลาบ่มีแหงตั้งแต่ว่าไปลองข้างหลายลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงไม่เฮ็ดใจเอ้ยมีแหงบักลาคำแพงเอาไปสุนคิงแน่